ช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมาก็คือวันแดงนะคะ Røde dager หรือที่เราเรียกว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ tillegg นะสำหรับคนที่ทำงานเป็น ansatt ใน kommune นะคะส่วนอันนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ tillegg นี่คิดยังไงนะคะ ขอคิดให้ดูเฉพาะ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่ได้หักภาษีให้นะ ถ้าหักออของตัวเอง rate เท่าไหร่ก็เอาไปหักตามนั้นนะคะ ขอคิดราคาที่แบบว่าจำนวนชั่วโมง ขอคิดเป็น rate ชั่วโมงที่เริ่มต้นที่ สามร้อย โครนแล้วกันนะคะบางคนอาจจะได้มากได้น้อยกว่านี้ก็ก็ลองเอาไปคำนวณดูนะคะ ว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะคะะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย tillegg เนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่ ถ้าสมมติเราได้ชั่วโมงละ สามร้อย โครนนะคะ ถ้าสมมติเราได้ชั่วโมงละ สามร้อย โครนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า โครนต่อชั่วโมงนะคะ ทีนี้บวกไปอีก สามร้อย ซึ่งปกติเป็นค่าแรงที่เราจะต้องได้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า โครนต่อชั่วโมงนะคะ ยังไม่หักภาษีนะคะ ย้ำนะ ขึ้น <laughs> ขึ้นตัวหนังสือไว้ให้แล้วยังไม่หักภาษี <laughs> กลัวจะมีดราม่าว่าทำไมทำไมได้เยอะจังนะคะ ยังไม่หักภาษีนะ เอาไปหักลบเอาเองนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ หกร้อยเก้าสิบเก้า โครนเนี่ยต่อชั่วโมง สมมติวันนั้นเราทำวันแดง สอง วัน เราควงเวรเช้าบ่าย สอง ที่เราทำสองที่เช้าที่หนึ่งไปต่ออีกที่หนึ่งหรือว่าอาจจะยังไงก็ได้ก็สมมติสมมติกันถ้าเราทำเยอะสมมติ สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหักพักแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็มันได้มา เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก โครนนะคะ ต่อวันนะ สมมติทำสองวันวันแดง สอง วันควงเวรเช้าบ่าย ได้มา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โครนนะคะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ tillegg นะคะ คูณ สามจุดห้า rate เงินไทยก็ได้มา หกหมื่นแปดพันห้าร้อยสอง บาทนะคะ ถ้าหักลบภาษีแล้วก็น่าจะเหลือประมาณ สี่หมื่นไหมคะ น่าจะประมาณนี้นะ มันก็โอเคเนาะทำสองวันได้ประมาณนี้นะคะ ยังไม่หักภาษีนะคะ ตัวเลขที่เห็นนะ ค่ะก็ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นตัวเลขกันแล้วนะคะ พอจะเป็นน้ำจิ้มให้เลย <laughs> น้ำจิ้มใครที่อยากมาทำงาน Norway นะคะ ไม่ใช่มีแต่อาชีพพยาบาลอย่างเดียวนะคะ มีหลายอาชีพ คนไทยมาอยู่ที่นี่เยอะนะคะ แล้วก็ทำแตกต่างกันไปหลายอาชีพนะคะ ส่วนของภาคเอกชนนี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ อันนี้ขอพูดถึงแต่ภาครัฐบาลว่าเราจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ